สถานีตำรวจภูธรพบพระ ปัจจุบันภายใต้การกำกับของพันตำรวจเอก อนุสรณ์ดังก้อง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ มีหัวหน้างานสายบังคับบัญชา ประกอบด้วย พันตำรวจโทธวัชชัยสิทธิเวชรอง ผู้กำกับการสอบสวนพันตำรวจโทวัฒนะคงตาล รอง ผู้กำกับการป้องกันปราบปราม และพันตำรวจโทนพคุณ อนันตวงศ์รอง ผู้กำกับการสืบสวน ประวัติความเป็นมา อำเภอพบพระ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตาก เดิมเป็นส่วนหนึ่งของตำบลช่องแคบ อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระเป็นอำเภอที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเมย แม่น้ำพรมแดนสายสำคัญระหว่างไทยกับพม่า อำเภอพบพระ เดิมตั้งอยู่ในเขตปกครองของตำบลช่องแคบ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จากคำบอกเล่า ทราบว่าคำว่า พบพระ เป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่าเพ้อพระ ในอดีตท้องที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์มาก มีลักษณะพื้นที่เป็นป่าหวาย ป่าเตย และป่าแขม มีบริเวณแหล่งน้ำผุดหลายแห่งทั่วบริเวณ ทำให้มีน้ำท่วมขังและแฉะ จึงเรียกบริเวณนี้ว่าเพ้อพระ ซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองภาคเหนือ แปลว่า บริเวณที่มีน้ำขังเป็นแอ่งกระจัดกระจายประแฉะไปทั่ว ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2520 ได้มีการตั้งกิ่งอำเภอใหม่ เรียกว่ากิ่งอำเภอพบพระมี 3 ตำบล ประกอบด้วยตำบลพบพระ ตำบลช่องแคบ และตำบลคีรีราช โดยมีร้อยตำรวจเอกปลั่งศิริมาเป็นหัวหน้าสถานี กิ่งอำเภอพบพระเป็นคนแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2521 และต่อมาวันที่ 12 สิงหาคม 2530 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้กิ่งอำเภอพบพระ ตั้งเป็นอำเภอพบพระ สถานภาพทั่วไป สภาพภูมิศาสตร์ อาณาเขตติดต่อ อำเภอพบพระทิศเหนือ ติดต่อเขตอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ทิศใต้ ติดต่อ เขตอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก และประเทศเมียนมา โดยมีแม่น้ำเมยกั้นเขตแดน ทิศตะวันออกติดต่อ เขตอำเภอเมือง จังหวัดตาก เขตอำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก และเขตอำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ทิศตะวันตกติดต่อเขตประเทศเมียนมา โดยมีแม่น้ำเมยกั้นเขตแดน สภาพภูมิประเทศที่ตั้ง อำเภอพบพระ ตั้งอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดตาก มีพื้นที่รับผิดชอบ 1,006.542 ตารางกิโลเมตร หรือ 625,088 ไร่ การคมนาคม ใช้รถยนต์เดินทาง ใช้ทางหลวงหมายเลข 12 จากสามแยกตากแม่สอด ถึงวงเวียนสมเด็จพระนเรศวรแม่สอด ระยะทาง 76 กิโลเมตร เดินทางต่อใช้ทางหลวงหมายเลข 1090 จากวงเวียนสมเด็จพระนเรศวรแม่สอด ถึงวงเวียนบ้านซอโอ ตำบลช่องแคบระยะทาง 32 กิโลเมตร และเดินทางต่อใช้ทางหลวงหมายเลข 1206 จากวงเวียนบ้านซอโอ ถึงสถานีตำรวจภูธรพบพระระยะทาง 15 กิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรพบพระห่างจากสถานีตำรวจภูธรแม่สอดระยะทาง 47 กิโลเมตร ห่างจากสถานีตำรวจภูธรอุ้มผาง ระยะทาง 147 กิโลเมตร และห่างจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตาก ระยะทาง 128 กิโลเมตร อำเภอพบพระแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 1 เทศบาล 57 หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลพบพระ ตำบลวาเล่ ตำบลช่องแคบ ตำบลรวมไทยพัฒนา และตำบลคีรีราษฎร์ สภาพภูมิประเทศ ลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่สูงชันสลับซับซ้อน และป่าไม้เป็นป่าดิบชื้น เนื่องจากอำเภอพบพระอยู่ฝั่งตะวันตกของแนวเทือกเขาถนนธงชัย ทำให้มรสุมที่พัดมาจากทะเลอันดามันนำมวลอากาศชื้นมา ทำให้มีอากาศชุ่มชื้น มีฝนตก เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเมยไหลขึ้นไปทิศเหนือ และเป็นแม่น้ำที่กั้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา ระยะทางประมาณ 85 กิโลเมตร อำเภอพบพระมีจำนวนประชากร ชาย 50,899 คน หญิง 48,946 คน ประชากรแฝง 9,625 คน รวมประชากร 19,470 คน เชื้อชาติอำเภอพบพระ ดั้งเดิมเป็นชาวไทยอพยพมาจากอำเภอแม่สอด และพื้นราบทางภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาตั้งถิ่นฐานที่ตำบลช่องแคบ ตำบลพบพระ ปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ ประกอบด้วย กะเหรี่ยง ม้ง อีกอลีซอ มูเซอร์ และเย้า อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่ตำบลคีรีราษฎร์ ตำบลรวมไทยพัฒนา ตำบลวาเล่ มาทำอาชีพเกษตร เนื่องจากอำเภอพบพระมีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับปลูกผลไม้และพืชต่างๆ เช่น มันฝรั่ง กล้วยหอมทอง อะโวคาโด ทุเรียน แมคคาเดเมีย กะหล่ำปลี ผักกาด ส้มกุหลาบ ดาวเรือง เป็นต้น แหล่งท่องเที่ยว เช่น น้ำตกพาเจริญ ไร่เตยาวัน ไร่พงคุ้มภัย น้ำตกนางควร บ่อน้ำพุร้อนห้วยน้ำนัก น้ำตกป่าไหว ไร่ส้มร่มเกล้า สวนวังพลากร อะโวคาโด สถานภาพ กำลังพลรวม อัตราอนุญาต 143 นาย คนครอง 122 นาย ว่าง 21 นาย ชั้นสัญญาบัตร อัตราอนุญาต 28 นาย คนครอง 21 นาย ว่าง 7 นาย ชั้นประทวน อัตราอนุญาต 115 นาย คนครอง 101 นาย ว่าง 14 นาย เปรียบเทียบอัตราส่วนกำลังพลต่อพื้นที่รับผิดชอบ ตำรวจ 1 นาย ต่อพื้นที่ 8.25 ตารางกิโลเมตร และอัตราส่วนกำลังพลต่อจำนวนประชากร ตำรวจ 1 นาย ต่อประชากร 898 คน สถานภาพยานพาหนะ รถยนต์ 12 คัน เป็นรถราชการ 5 คัน เป็นรถเช่า 7 คัน รถจักรยานยนต์ 30 คัน เป็นรถราชการ 30 คัน สถานภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ มีการตรวจจำนวนและสภาพอย่างสม่ำเสมอ ครบถ้วน สถานภาพที่ทำการและอาคารบ้านพัก ที่ทำการสถานีตำรวจอาคาร 3 ชั้น จำนวน 1 อาคาร อาคารแฝดที่พัก อาคาร 5 ชั้น มี 30 ห้อง จำนวน 1 อาคาร อาคารบ้านพัก ห้องแถว 2 ชั้น จำนวน 3 อาคาร มีห้องรวม 30 ห้อง บ้านพักผู้บังคับบัญชา จำนวน 2 หลัง หมายเหตุชำรุด ข้อมูลท้องถิ่น ธนาคาร 2 แห่ง ร้านทอง 5 แห่ง โรงเรียนสถานศึกษา 27 แห่ง วัดหรือสำนักสงฆ์ 16 แห่ง โบสถ์คริสต์ 5 แห่ง สุเหร่า 1 แห่ง ร้านสะดวกซื้อ 6 แห่ง โรงแรมห้องพัก 14 แห่ง สถิติคดีอาญา 5 กลุ่ม ปีงบประมาณ 2568 กลุ่มที่ 1 คดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ เกิด 5 จับ 4 กลุ่มที่ 2 คดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศ เกิด 7 จับ 6 กลุ่มที่ 3 คดีเกี่ยวกับทรัพย์ เกิด 15 จับ 15 กลุ่มที่ 4 คดีที่น่าสนใจ เกิด 5 จับ 2 กลุ่มที่ 5 คดีรัฐเป็นผู้เสียหาย เกิด 104 จับ 104 คดีเกี่ยวกับยาเสพติด เกิด 94 จับ 92 และคดีเฉพาะทาง เกิด 17 จับ 12 สถานการณ์ชายแดนและกองกำลังฝั่งตรงข้าม อำเภอพบพระ เป็นพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา โดยมีแม่น้ำเมยกั้นเขตแดนตลอดระยะทางประมาณ 85 กิโลเมตร มีกองกำลังทหารเมียนมา และกองกำลังชนกลุ่มน้อย อยู่ฝั่งตรงข้ามตลอดแม่น้ำเมยดังนี้ กองกำลังทหารเมียนมา มีผู้นำชื่อพันเอกอองออง กองกำลังตั้งอยู่ที่บ้านทีสแล หมู่ที่ 2 ตำบลวาเล่เมียน จังหวัดเมียวดี ตรงข้ามบ้านวาเล่เหนือ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก และกองกำลังทหารเมียนมา ผู้นำชื่อพันเอกสอวินทุน ตั้งอยู่ที่บ้านซิบโบ อำเภอสุการี จังหวัดเมียวดี ตรงข้ามบ้านหมื่นลือชัย อำเภอพบพระ จังหวัดตาก กองกำลังชนกลุ่มน้อย ประกอบด้วย กองกำลังรัฐกะเหรี่ยง DKBA มีผู้นำพลเอกซอสตี พลโทตะคือ พลตรีซุยวะ พลจัตตาวา ไซจอละ หรือโกไซ และพันเอกจอฮีโด ตั้งอยู่ที่บ้านไทฉาง จังหวัดเมียวดี ตรงข้ามบ้านช่องแคบ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก และตั้งอยู่ที่บ้านโซซีเมียน จังหวัดเมียวดี ตรงข้ามบ้านมอเกอไทย ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก กองกำลังรัฐกะเหรี่ยง KNU KNLA มีผู้นำชื่อพันโทบือพอ พันตีทีมู ร้อยเอกเมียทู และร้อยเอกนจี ตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านพอดี ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระ จังหวัดตาก และกองกำลังรัฐกะเหรี่ยง KTLA กอทูเลอาร์มี่ ตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านทหารผ่านศึก ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ช่องทางธรรมชาติที่เป็นจุดเสี่ยงคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง เนื่องจากพื้นที่อำเภอพบพระ มีแม่น้ำเมยกั้นเขตแดนประเทศไทยกับเมียนมา ตลอดระยะทางประมาณ 85 กิโลเมตร มีช่องทางธรรมชาติ 26 ช่องทาง ได้แก่บ้านขุนห้วยช่องแคบเกาะมะนาว หลังจุดตรวจช่องแคบบ้านเงาไผ่ท่า 28 นายสุเทพ รุ่งโรจน์บ้านห้วยแหลง ท่าทรายบ้านห้วยน้ำนักวังวนบ้านหมื่นลือชัยวังปลาบ้านหมื่นลือชัยบ้านวาเล่ใต้ ข้างบ้านนายชูชีพ บ้านวาเล่ใต้ ข้างบ้านนายชัยยศบ้านวาเล่เหนือศาลพะวบ้านวาเล่ตลาดกลางสหกรณ์การเกษตรพบพระจำกัด ท่าทรายบ้านวาเล่เหนือบ้าน แม่ออกฮูบ้านยาพอหัวฝายบ้านยาพอท่ามะกูด บ้านยาพอเขาแหลมน้ำดัน รวมไทยพัฒนา 14 บ้านพอดีอุ้มเปี้ยมแม่ละเมา พบพระ ผาพึ่งวังเจ้า ป่าคาใหม่ พบพระ บ้านธงชัยพะวอ บ้านเจดีโคบ้านป่าแขบ้านเจดีโค บ้านห้วยนกแล การแบ่งเขตตรวจ สถานีตำรวจภูธรพบพระ แบ่งเขตตรวจออกเป็น 9 เขตตรวจ คือ เขตตรวจที่ 1 เทศบาลตำบลพบพระ เขตตรวจที่ 2 วาเล่ เขตตรวจที่ 3 ดอกคูณ เขตตรวจที่ 4 ช่องแคบ เขตตรวจที่ 5 ดอนเจดี เขตตรวจที่ 6 คีรีราช เขตตรวจที่ 7 ร่มเกล้าสหมิตร เขตตรวจที่ 8 เชิงดอย เขตตรวจที่ 9 ห้วยนกแล จัดสายตรวจออกเป็น 3 ประเภท คือ สายตรวจรถยนต์ ประกอบด้วย ร้อยเวร201 นาย สายตรวจรถยนต์ 2 นาย รับผิดชอบเขตตรวจที่ 1 ถึง 9 ปฏิบัติหน้าที่ 12 ชั่วโมงต่อผลัด มีทั้งหมด 3 ชุด สายตรวจรถจักรยานยนต์ 2 นาย รับผิดชอบเขตตรวจที่ 1 เขตเทศบาลตำบลพบพระ โดยมีร้อยเวร20 เป็นหัวหน้า ปฏิบัติหน้าที่ 12 ชั่วโมงต่อผลัด มีทั้งหมด 3 ชุด สายตรวจตำบลทั้งหมด 8 เขตตรวจ ได้แก่ วาเล่ ดอกคูณ ช่องแคบ ดอนเจดี คีรีราช ร่มเกล้าสหมิตร เชิงดอย และห้วยนกแล แต่ละเขตมีกำลังพล 3-4 นาย รับผิดชอบเขตตรวจของตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ 24 ชั่วโมงต่อผลัด อย่างน้อยผลัดละ 2 นาย มาตรการป้องกันเหตุชิงทรัพย์ ธนาคารร้านทอง ประชุมผู้ประกอบการร้านทอง โดยมีมาตรการสายตรวจได้แก่ การเพิ่มความถี่วงรอบการตรวจ การตรวจ QR Code ในระบบ Police 4.0 การตรวจพร้อมอาวุธปืนยาว และหาแนวทางร่วมกันในการป้องกัน ธนาคารร้านทอง ได้แก่การทำประกันร้านทองติดกล้องวงจรปิดประตูอัตโนมัติ มีระบบล็อกประตู กระจกนิรภัยสำหรับโชว์สินค้าป้ายคำเตือน เช่น ห้ามสวมหมวก ลักษณะปิดใบหน้า ห้ามสวมแว่นตากันแดดควรมีประตูฉุกเฉินหลบหนี ไม่ควรเรียงสินค้ามากเกินไปอาจเป็นสิ่งล่อใจคนร้าย หมายเลขโทรศัพท์ สถานีตำรวจ ติดให้เห็นชัดเจนจัดให้มีพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำร้านติดตั้งสัญญาณเตือนภัย เชื่อมไปยังสถานีตำรวจ การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ชิงทรัพย์ร้านทอง ร่วมกับการร้านทอง เจ้าหน้าที่ทหาร ฝ่ายปกครอง และหน่วยงานใกล้เคียง มาตรการสกัดกั้นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง สายตรวจช่องแคบรับผิดชอบออกตรวจตรา 6 ช่องทางธรรมชาติ ได้แก่บ้านขุนห้วยช่องแคบเกาะมะนาว หลังจุดตรวจช่องแคบบ้านเงาไผ่ท่า 28 นายสุเทพรุ่งโรจน์บ้านห้วยแล้ง ท่าสายบ้านห้วยน้ำนัก สายตรวจรถยนต์ รับผิดชอบออกตรวจตรา 2 ช่องทางธรรมชาติ ได้แก่วังวนบ้านหมื่นลือชัย วังปลาบ้านหมื่นลือชัย สายตรวจวาเล่ รับผิดชอบตรวจตรา 11 ช่องทางธรรมชาติ ได้แก่บ้านวาเล่ใต้ ข้างบ้านนายชูชีพ บ้านวาเล่ใต้ ข้างบ้านนายชัยยศ บ้านวาเล่เหนือ ศาลพะวบ้านวาเล่ ตลาดกลางสหกรณ์การเกษตรพบพระจำกัด ท่าทรายบ้านวาเล่เหนือ บ้านแม่ออกฮู บ้านยะพอ หัวฝายบ้านยะพอ ท่ามะกูด บ้านยะพอ เขาแหลม สายตรวจดอกคูณ รับผิดชอบออกตรวจตรา 2 ช่องทางธรรมชาติ ได้แก่น้ำดั้น รวมไทยพัฒนา 14 บ้านพอดี สายตรวจห้วยนกแล รับผิดชอบออกตรวจตรา 2 ช่องทางได้แก่ บ้านเจดีโค ห้วยนกแล และเจดีโค บ้านป่าแขม สายตรวจดอนเจดี รับผิดชอบออกตรวจตรา 2 ช่องทางได้แก่ บ้านเจดีโคบ้าน3ยอดดอย และถนนหลวง 1090 แม่สอดสายตรวจร่มเกล้าสหมิตร รับผิดชอบออกตรวจตรา2ช่องทาง ได้แก่ บ้านแม่ละเมา ผาพึ่ง และบ้านป่าคาใหม่ บ้านธงชัยสายตรวจเชิงดอย รับผิดชอบออกตรวจตรา1ช่องทางได้แก่ อุ้มเปี้ยม เขตติดต่ออำเภอคลองลานกำแพงเพชร ชุดปราบปรามยาเสพติด รับผิดชอบออกตรวจตรา1ช่องทางได้แก่ บ้านป่าคาใหม่ ตำบลคีรีราชถึงบ้านธงชัย ตำบลพะวอ ชุดเคลื่อนที่เร็ว รับผิดชอบออกตรวจตรา1ช่องทางได้แก่ บ้านป่าคาเก่า ถึงบ้านธงชัย ตำบลพะวอ มาตรการตั้งจุดสกัด ตรวจค้นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง จุดตรวจห้วยนกแล มาตรการตั้งจุดสกัด ตรวจค้นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง จุดตรวจช่องแคบ ผลการปฏิบัติจับกุมต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ปีงบประมาณ 2568 จนถึงปัจจุบัน เป็นสัญชาติพม่า 289 คน สัญชาติจีน 18 คน สัญชาติไต้หวัน 2 คน และสัญชาติเอธิโอเปีย 6 คน ปัญหาและอุปสรรค 1 ข้อจำกัดในการสื่อสารภาษา ด้านภาษา ขาดแคลนล่ามแปลภาษา 2 การคัดแยกหาพยานหลักฐาน เป็นการฟังข้อมูลฝ่ายเดียว และเนื่องจากหลักฐานผู้ต้องหาอยู่นอกราชอาณาจักรไทย เป็นการยากที่จะได้พยานหลักฐานที่แท้จริง 3 ขาดค่าใช้จ่ายในการจ้างล่ามแปลภาษา 3 กำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจในการออกตรวจตราพื้นที่ช่องทางธรรมชาติ ไม่เพียงพอทำให้การตรวจตราได้ไม่ทั่วถึง 4 ยานพาหนะไม่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เนื่องจากภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชัน ควรจัดสรรยานพาหนะที่ขับเคลื่อน4ล้อ มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ 5 เชื้อชาติส่วนใหญ่เป็นชาวม้ง กะเหรี่ยง และเมียนมา ในการออกปฏิบัติหน้าที่จำเป็นต้องใช้ล่ามแปลภาษา สถานีตำรวจภูธรพบพระ ขอจบการบรรยาย